สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เคมีภัณฑ์ Channel นะคะ วันนี้จะมาสาธิตการทำชุดสูตร บีบีครีมกันแดดใยไหมค่ะ โดยสีที่เลือกใช้วันนี้นะคะ จะเป็นสีเบอร์ 2 ค่ะ บริษัทของเรานะคะ มีเฉดสีให้เลือกด้วยกันถึง 6 เฉดสีด้วยกันนะคะ ขึ้นอยู่กับความต้องการของคุณลูกค้านะคะ ว่าคุณลูกค้าต้องการสีไหนที่เหมาะกับสีผิวของตัวเองค่ะ ก่อนรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ว่าในชุดสูตรประกอบไปด้วยอะไรบ้าง และแต่ละตัวทำหน้าที่อะไรค่ะ ตัวแรกนะคะ silicone fluid หรือ silicone blend นะคะ ตัวนี้นะคะจะให้ความรู้สึกนุ่มลื่นขณะทาค่ะ วิตามิน E นะคะ วิตามิน E มีฤทธิ์เป็นสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ Alkyl benzoate นะคะ Alkyl benzoate จะช่วยให้การเกลี่ย smooth ขึ้นค่ะ KF 995 นะคะ ตัวนี้นะคะจะช่วยให้ feeling ที่เกลี่ยง่ายขึ้นค่ะ ไมโครแคนนะคะ ตัวนี้จะใช้เป็นสารกันเสียค่ะ ไซวิทฟาวเดชั่นโน 2 นะคะ และตัวสุดท้ายนะคะ คือดาวคอนิ่ง 9045 นะคะ ตัวนี้นะคะจะให้ความรู้สึกนุ่มลื่นดุจใยไหมนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะทำความสะอาดอุปกรณ์ให้สะอาดนะคะ ด้วย 70% แอลกอฮอล์ค่ะ Part A นะคะ จะมีสีเบอร์ 2 นะคะ ตามด้วย silicone fluid ค่ะ วิตามิน E ค่ะ Alkyl benzoate นะคะ คนผสมให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวนะคะ KF 995 ค่ะ อีกตัวหนึ่งนะคะ ไมโครแคร์ค่ะ คนผสมให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวนะคะ หลังจากที่คนผสมเข้ากันเป็นเนื้อเดียวแล้วนะคะ ให้ค่อยๆเทลงใน part ของดาวคอร์นิ่ง 9045 ค่ะ คนผสมให้เข้ากันนะคะ ค่ะเพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้บีบีครีมกันแดดใยไหมที่เราต้องการแล้วนะคะ เรามาลองดูเนื้อกันนะคะ เอานี้ นี่ค่ะเยอะมากเลย ความรู้สึกขณะทานะคะ รู้สึกว่านุ่มลื่นเกลี่ยง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็สามารถลงแป้งแล้วก็แต่งหน้าต่อได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบการสาธิตเพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าจะมีอะไรมาฝาก อย่าลืมติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ